คุณผู้ชมวันนี้ 2 พฤษภาคมลอตเตอรี่ออกนะ
ผม
ทำไม
ยังไม่ออกมาจากดื่มแล้วขับอยู่เลย
ออกมาได้แล้วออกมานี่มามีความหวังกัน
อะ
ไม่แน่วันนี้เนี่ยอาจจะต้องแบบว่าเป็นเศรษฐีใหม่
เรียกคุณเหรอเรียกคุณเหรอ
วันจันทร์มาท่านกฤษดาอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะไม่มีเพราะยังไม่ได้ซื้อ
ไม่ทั นถูกวันนี้เสาร์อาทิตย์เงินหมด
คุณ <laughs> ผู้ชมหลายคนก็เขาจะมีวิธีในการหาเลขเด็ดแตกต่างกันออกไปมีผู้หญิงคนนี้มีวิธีในการหาเลขเด็ดขอเลขเด็ดกับนางไม้ยังไงดูภาพนี้ค่ะ
นางไม้จ๊ะ นางไม้จ๋า ขอสามตัวตรง ก็พอ สาธุสาธุสามตัวตรงเด้อนางไม้
อันนี้ต้องช่องเสียงไหนช่องเสียง2ไม่ใช่ละช่องเสียง789แล้วเนี่ย
แก้วแตกแล้วนะ
ใช่
มีแก้วไปถวายน้ำนางไม้คือแก้วแตกแล้วนะเพราะว่าแก้วเสียงดีมากเลยอ่ะ
ร้องบอกว่า นางไม้จ๊ะ นางไม้จ๋าขอ3ตัวตรงถ้าไม่ได้แกเป็นฟืนแน่เหมือนประมาณว่าจากต้นไม้อ่ะถ้าขอแล้วไม่ได้เนี่ยจะถูกเผาและกลายเป็นฟืนแน่
จะให้อยู่แล้วหันหลังกลับเลยนางไม้บอก
บอก
กลัวเป็นฟืน
เดี๋ยวอันนี้ขอหรือขู่เนาะแล้วหลายคนบอกว่า สองคนที่นั่งข้างๆเก่งเนาะเป็นเราเราจะหลุดขำไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณกฤษดานั่งอยู่นั้นคุณต่อมแตกของความขำมาคุณหลุดแล้วต่อมหัวเราะคุณอะ
เพราะเราเห็นครั้งแรกไงแต่สองท่านนั้นน่าจะอยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิต
อ๋อ
ผมก็เลยคิดว่าเขาก็คงชินแหละเขาน่าจะเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะด้วยนะ
เสียงแหลมดีนี่ขอหวย
แก้วเสียงใสนิ้งเลยอ่ะ
ผิด ขู่นางไม้ถูกนะคะคลิปนี้เนี่ยผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าดวงจ๋าจ้านำมาโพสต์ไว้แล้วก็ระบุตามนี้แหละคนก็ไปดูแล้วบอกว่าอันนี้ขอหวยหรือขู่กันแน่สองคนข้างๆเก่งเนาะกั้นขำได้ยังไงนะคะแต่ก็ไม่รู้
สามตัวได้ไปเลย
ว่าสรุปอ่ะได้เลขอะไรมานะ
555ไงมีคนให้อยู่
อ๋อนะเอาอีกคลิปหนึ่งไหม
เอาอีกสักคลิปก็ได้อะ
อีกคลิปเขาบอกว่าเป็นคลิปรถกระบะขับอยู่บนถนนจู่ๆมีผู้โดยสารใจร้อนอยากจะลงกลางทางผู้โดยสารที่ว่านี้คือดูค่ะ นี่ใจร้อนอยากลงแล้ว เลื้อยฟรึบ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 มาเลย โอ้ยยาวอ่ะ
แหม ชอบความเบลอเบอร์แต่หมวดอักษร
ค่ะ
เลขมาครบเลยนะแหมทีมข่าวให้ทั้งของมอเตอร์ไซค์ให้ทั้งของกระบะเลยนะ
ตั้งใจยังไงก็ไม่รู้
อะไรอ่ะเอ้าสองตัวท้ายเหมือนกันเลยเลขทะเบียน
บังเอิญหรือยังไงกันเนาะ
คุณเผื่อนสันอ่านไปก่อนนะเดี๋ยวผมเข้าเป๋าตังค์แป๊บหนึ่ง
โอเค เพราะว่ายังมีเวลาคืออย่างนี้ผู้โดยสารที่ใจร้อนเนี่ยก็คือน้องงูนั่นเองเลื้อยลงมาจากท้ายรถพี่พลเมืองดีไรเดอร์เห็นก็บอกเอ้ยไปบอกคนขับกระบะเอ้ยงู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 เลื้อยออกจากรถแล้วพี่กระบะเนี่ยก็รีบชิดซ้ายนะเพื่อจะนำน้องงูเนี่ยขึ้นรถคลิปนี้กู้ภัยหนองแขมไปจับมา คือเขาไปจับงูมาแล้วก็เอางูเนี่ยใส่ถุงรวมกันกะว่าจะไปส่งให้กับกรมอุทยานแต่ระหว่างทางถุงมันคงขาดอะพอขาดแล้วเนี่ยงูก็เลยเลื้อยออกมาตามภาพแล้วปรากฏว่าอย่างที่คุณกฤษดาบอกเลยชาวเน็ตตาดีตาดีดูทะเบียนของกระบะแล้วดูทะเบียนของไรเดอร์เอ้าเลขท้าย2ตัวดันตรงกันอีกเนอะ
เออ อู้แปลกประหลาด
บอกว่าอย่างนี้น้องงูให้โชคหรือเปล่านะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวรอบ่ายนี้เนาะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ